โอเคครับสวัสดีคนดูกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเปิดถ้ำตกปลาบอสใหม่นะครับก็คือบอส Mossjaw นะครับ ที่เกาะ jungle นะครับคนดูหรือว่าที่เกาะกระดูกที่เราเอาไปหากระดูกแล้วเอาไปให้พี่คนสวยคนนั้นนะครับจำได้ไหมที่มันเป็นเบ็ดอันเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเบ็ดก่อนแล้วกัน ไหนหน้าไหนหน้าอ่ะนี่ไง นี่ครับคนดูเบ็ดอันนี้เลยนะ โอเคครับ โดยเกาะมันก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะครับคนดูเขาไม่ไปไหนเลยนะ อยู่ที่เดิมแบบเป๊ะๆเลย เกาะเดิมด้วย โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงเกาะแล้วนะครับคนดูให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะ นี่เดินตามผมมาเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ ให้ทุกคน save จุดเกิดนะครับ คนดู เพราะว่าทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันอันตรายมากเลยครับ ผมตายมาแล้วรอบนึง แล้วก็หันขวาครับจะเห็นบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะ ให้ทุกคนกดเชือกลงไปนะคนดูอย่าลงไปเองนะ กดเชือกลงไปเลย ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคนดูแล้วนี่ก็จะเป็นNPC ให้ quest เป็ดเรามานะ ที่เราต้องไปตามหากระดูกอ่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแผนที่ครับคนดูก็ไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าเดินตามผมปลอดภัยที่สุด โดยเราจะเริ่มจากทางขวานะ เพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับไป ให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะ ไม่ก็ล่อนมาก็ได้ โดยถ้ำแรกนะก็จะอยู่ใกล้ๆเลย นี่ถ้ำแรกเป็นไงง่ายไหมโอเคครับ ให้คนดูเดินตามผมมาเลยนะครับ คนดูอย่างไรก็ตรงไปครับ ตรงยาวๆเลย แต่ก็ไม่ต้องยาวมากนะเดี๋ยวตาย แล้วก็เลี้ยวขวาครับ แล้วก็ซ้ายครับ แล้วก็ขวาครับ ตรงนี้น่าจะเลี้ยวขวาเฮ้ยเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ เลี้ยวซ้าย โอเค แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย แล้วตรงยาวไปครับ แล้วก็ซ้ายครับ แล้วก็ขวา แล้วก็ขวาอีกหนึ่งรอบครับ ซ้ายครับ นู่นครับก็จะเป็นรูนชิ้นแรกนะคนดูโหยคือผมตายมาสองรอบแล้วคนดูโหผมเดินหลงอ่ะ นี่ครับเราได้มาแล้ว นี่ก็จะเป็นแค่ชิ้นแรกนะคนดูเหลืออีกตั้ง4ชิ้นนะ โอ้ยครับ ทางกลับก็ เดินกลับครับคนดู แต่ถ้าใครขี้เกียจก็สามารถกด หอยสังข์แล้วก็วาร์ปไปได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจำทางได้เปล่า ถ้าผมจำทางไม่ได้ ผมก็น่าจะใช้หอยสังครับ ก็อย่าไปสนใจมันเลยแล้วกันนะครับคนดูเราไปถ้ำต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นเลข3ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปถ้ำที่4กัน ก็ถ้ำที่4ก็จะอยู่ตรง นู่นเลยครับถ้ำที่4ตรงนู้นเลยไป เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิตรงนู้นตรงนู้น อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ครับถ้ำที่4อ่ะชี้มั่วไปหมดเลยผมแต่อย่างน้อยก็มาถูก โอ้ยครับโดย ขั้น5เนี่ยมันต้องปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับคนดูนี่ครับตอนกลางคืน แล้วให้ทุกคนเดินตามผมมาครับ พอเป็นกลางคืนใช่ไหมครับมันจะเห็นอันนี้ครับคนดูให้เรา กด ดวงจันทร์ตรงนี้ครับให้คนดูกดตามผมเลยนะอย่างแรกครับกดอันนี้ครับ กดไปเลย แล้วก็ต่อไปครับกดอันนี้ครับ แล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ แล้วก็ไปกดพระจันทร์เสี้ยวเดียวครับ แล้วก็ไปกดพระจันทร์มืดครับนี่แล้วมันก็จะห้อยมาให้เราครับคุณดูแล้วก็กระโดดเก็บไปเลย ส่วนนี้ครับก็จะเป็นหน้าตาของตัวรูนหินนี้นะครับนี่โคตรเฟี้ยว โอเคครับส่วนถ้ำต่อไปนะครับจะเป็นถ้ำที่2นะเมื่อกี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหมให้เราไปทางนี้ครับ ไปเครื่องร่อนไปเลย ก็คืออันนี้นะครับให้เราปากวนหนีน้ำนะครับถ้าประตูนี้ปิดนะน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้เราหนีน้ำไปนะครับ โอ้ยครับตอนนี้ผมเปิดประตูได้แล้วป่ะ โดยการเปิดประตูแล้วก็เดินชนไปเลยครับคุณ อ๋อตกใจเมื่อกี้มันเลื่อนปิดครับคุณดูโอเคอะไปทางซ้ายทางขวาก็ได้หมดเลยนะคุณดูแค่อย่าตกก็พอไป ไปปึ๊บสวยงามครับเอ้ย เดี๋ยวทางไหนนะ โอเค เราไปทางไหนต่ออ่ะ อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้ ผมเล่นครั้งแรกครับคนดูอาจจะมีงงๆนิดหน่อย ไปครับ โอเค ไปครับ รอทางนี้ สวย โอเค วิตกครับคนดู โอเคครับ อ๋อทางนี้ทางนี้ เอ้า ได้แล้วครับคนดู นี่ก็จะเป็นรูปหินนะคนดูก็จะสีเขียวๆนะ ก็ ผมจะลงยังไงเนี่ย ผมต้องรอน้ำลดเหรอคนดูโอเคงั้นเดี๋ยวพอผมรอน้ำลดแป๊บนึงนะ อ่ะหายไปแล้วลงไปแล้วคนดู เปิดถ้ำ ตอนนี้เราได้มา3ชิ้นแล้วนะคนดูเราขาดอีกแค่2ชิ้นเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปถ้ำต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นใช่ไหมให้เราหันมาตรงกันข้ามครับ หรือว่าเดินตรงไปเลย นี่ ยาวๆยาวๆยาวๆนู่นครับถ้ำที่5เราจะอยู่ตรงนู้นนะ นี่ครับเราเจอหน้าไม่ใช่ โดยถ้ำที่5เนี่ยก็คือ ถ้าทุกคนหันไปข้างบนครับ และเดินตามมันเลยครับคนดู ก็เดินตามไปเลยนะ อย่าตกนะคนดู เอ้า มันใช้เครื่องร่อนไปไม่ได้หรอ เอ้า เอ้า เอ้าคุณดูครับ ใช้เครื่องร่อนไปได้ครับคุณดู เอ้า โอ้โห แล้วผมตาย3รอบเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห นี่นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนรูนชิ้นที่4ของเรานะครับคนดูนี่เลย ฟ้าอ๋อยเลย ไป กลับไป โอ้โห มันใช้เครื่องร่อนมาได้ครับคนดูผมก็ตายฟรี3รอบเสียเวลาเลย โอ้ยครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันเลยดีกว่า ไป แล้วก็ทางแยกสี่แยกนี้ครับให้เราเลี้ยวซ้ายครับคุณดูเลี้ยวซ้ายไปเลยนะ นี่ครับเราก็จะเจอด่านกระจกนะครับคุณดู ซึ่ง ผมโคตรเกลียดแล้วอย่าไปเล่นตามมัน 100% คือผมเรียนรู้จากเกมเมื่อกี้ไง มันไหลว่ะมันไหลว่ะ ไปทางไหนต่อ อุ้ย ปุ๊บ โอ้กลับก่อนกลับก่อน อุ้ยคุณดูครับผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอ้ได้ครับคุณดูสวยจัด สวยจัดสวยจัดแล้วไปกลับยังไงอะ โอเคให้คนดูเดินตามผมมาเลยนะ ตามผมมาเลย นี่ครับคนดูนี่ก็จะเป็นถ้ำ IV นะครับ หรือว่าถ้ำที่4นะครับคนดูโดยถ้ำเนี้ยให้ทุกคนเดินมาตรงข้ามกับถ้ำเบอร์4ครับก็คือทางนี้ครับตรงมาเลย นี่ก็จะเป็นห้องบอสนะครับ คนดูก็ ให้ทุกคนนะครับ หาหิน rune มาใส่นะครับ คนดูส่วน water ครับ water จะใส่ตรงนี้ครับ อ่ะ นี่ water ใส่ตรงนี้ ก็ หินอันแรกก็จะใส่ตรงนู้นครับ นี่ตรงนี้เลย ใส่ไป อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อตรงนี้ครับคุณดูดูผิดดูผิดสีมันเหมือนกัน ส่วนอันนี้ให้ผมเดาก็น่าจะใส่ตรงนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็ ใส่สีเทาตรงนู้นครับ นี่เลย แล้วก็ toxic ใส่สีเขียวตรงนี้ และประตูถ้ำก็เปิดเรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้บอสเหรอ วันนี้บอสเกิดพอดีครับมาดู เดี๋ยวตกเลยอ่ะบอสเกิดพอดีบอสเกิดพอดีเลย เราจะใช้เบ็ด เบ็ดนี้ตกแล้วกันนะครับ นี่ไงมาแล้วครับคุณดู-60ครับ ชิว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  ไหนขอดูตัวสิอุ้ยตัวเล็กอะเอ้ยไม่ใช่ โอ้โห อย่างเท่อะ โอ้โห น่าจะเป็นจระเข้นะคนดู มันไม่น่าใช่กิ้งก่านะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบมากเลยนะครับคนดู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องด้วยนะ